มาข้างหลัง
โอ้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งเก่งเก่ง ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวขอไมค์ตัวนี้
อ๋อ
โอเค
ขึ้นครับเดี๋ยวแลกกับพี่หนุ่มแลกกันใช้
ผมจะ ได้ไม่ง่อยแล้วนะครับ
พี่เห็นฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮะได้ยินใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ มาแล้ว
ได้ยิน
พี่เห็นแบบมันหายว่าไมค์มันไม่ค่อยติดไม่ค่อยติดเมื่อกี้
อ๋อไม่ค่อยติดใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมาตัวนี้รับรองว่าถ้าครั้งนี้หายอีกก็บกพร่องที่พี่หนุ่มนั่นแหละฮะ
ครับผม
ฮัลโหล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 
ก็ไม่นะฮะ
เช็คหนึ่งเช็คขอไมค์ตัวนี้ขึ้นหน่อยครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยังร่วมกันเรื่อยๆนะครับ
อะไรนะพี่หนุ่มพูดว่าอะไรนะอะไรนะ
เรื่อยๆอะไรนะ
อะไร
ไม่รู้เรื่อง รู้
จมน้ำอยู่หรือเปล่า
กินน้ำก่อนไหม
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้
มาร่วมกันได้เรื่อย
มาร่วม โลโลโล บริจาคโลโล
ๆอ่ะ
กันได้ ฮัลโหลเรื่อยๆนะครับ
ฮัลโหล
โอเค
อ่า
ไม่โอเคกันหมดนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคนะ
โอเคโอเค
ลองตัวนี้ไหม ลองตัวนี้ไหม
ฮะ ทำไม
ได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยิน
ได้ยินนะ
เนี่ยได้ยินตอนเนี้ย
ได้ยิน
ออกนู้นไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยินตอนนี้เราคุยกันให้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโอเค
เพลงต่อไปนี่ ให้คนที่หล่อที่สุดร้องบ้าง
อ่า
พี่หนุ่มนั่นเองฮะ
ไม่
เน่โอ้กรี๊ดกันใหญ่เลย
และคนกรี๊ดนี่น่าเสียเลยนะฮะ
อันนี้เขากรี๊ดผิดวันครับกรี๊ดผิดวัน
น่าเสียเลยนะฮะ
ใครเห็นกล่องนี้นะครับเข้าไปเลยฮะตรงไปบริจาคเลยครับ
ครับ
ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผม เมื่อความรักต้องอำลา ความเจ็บช้ำมาเป็นเพื่อนใจโชคชะตาลิขิตไว้คงยอมรับความจริง ความผิดหวังดังใบไม้ที่ร่วงลงสู่พื้นดินฉันก็คง เวลาที่ผ่านไป คงไม่ย้อนคืนกลับมา สิ่งที่สวยต้องเก็บไว้ให้เป็นแค่เหมือนกระดาษมีสมหวังมีผิดหวังนั่นคือเรื่องราวของจริงฉันก็คง โอ้ ว่าฉันเพิ่งเข้าใจ พลังแห่ ความรักก็วันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอนแต่ฉันยังหวังว่าสักวันรักแท้ที่หาดังไฟฝันมันเป็นสิ่งสวยงาม รู้ไหมเธอ จะทำให้ความรักมันก็เป็นอย่างนี้ ยิ่งสมหวังเศร้าผิดหวังใครเล่าคือคนโชคดี ตราบใดฟ้ามีจันทราเหมือนดังความหวังแห่งชีวิตฉันก็คง โอ้ ฉันเพิ่งเข้าใจพลังแห่งความรักก็วันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอนแต่ฉันยังหวังว่าสักวันรักแท้ที่หาดังไฟฝันมันเป็นสิ่งสวยงาม รู้ไหมเธอ รู้ไหมเธอ เมื่อตะวันยังต้องหมุนยังต้องเดินตามเวลาที่ถูกกำหนดไว้ มันคงมีเหตุผลเป็นหลายที่ทำให้เสียใจ และร้องไห้แต่ฉันต้องเผชิญฉันเพิ่งเข้าใจ พลังแห่งความรักก็วันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอนแต่ฉันยังหวังว่าสักวันรักแท้ที่หาดังไฟฝัน มันเป็นสิ่งสวยงาม รู้ไหมเธอ รู้ไหมเธอ รู้ไหมเธอ
แผ่นดินไหวไหมเนี่ย เพราะอะไร